โครงการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม นำสู่การพัฒนาคุณภาพขยะพลาสติกในชุมชนอย่างยั่งยืน เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว. และกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการนำผลงานการวิจัย และพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ประโยชน์เพื่อการแก้ไขปัญหาขยะในชุมชน และพลาสติกใช้แล้วอย่างยั่งยืน สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการขยะ ตามนโยบาย BCG ใน 2 แนวทางคือ การเปลี่ยนขยะเป็นพลังงาน และการเปลี่ยนขยะเพื่อสร้างรายได้ ตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีการคัดแยกขยะระบบกึ่งอัตโนมัติ ที่มีระบบกำจัดกลิ่นด้วยโอโซนและสารดูดซับ ระบบซักล้างและแปรรูปพลาสติก ระบบผลิตเชื้อเพลิงขยะ หรือ RDF ระบบผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดการเกิดแมลงวัน และแอปพลิเคชันเพื่อรวบรวมขยะ กลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทย บริษัทชั้นนำด้าน Material Science ระดับโลก ซึ่งมุ่งมั่นในการต้านโลกร้อน และแก้ปัญหาขยะพลาสติกอย่างยั่งยืน เชื่อมั่นในเศรษฐกิจหมุนเวียนและการมีส่วนร่วม จึงส่งเสริมให้เกิดชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะ โดยการถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะในชุมชนอย่างครบวงจร และเชื่อมต่อชุมชนกับกลุ่มธุรกิจรีไซเคิลพลาสติก เพื่อทำให้พลาสติกใช้แล้วมีมูลค่าสูงขึ้น ถูกนำกลับเข้าสู่ระบบมากขึ้น โดยไม่หลุดรอดออกสู่สิ่งแวดล้อม จากความสำเร็จในการดำเนินงานและประสบการณ์ของทั้งสองหน่วยงาน ซึ่งมีเป้าหมายร่วมกันในด้านความยั่งยืน จึงเกิดเป็นความร่วมมือในโครงการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม นำสู่การพัฒนาคุณภาพขยะพลาสติกในชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วย 5 ส่วนหลักดังนี้ 1. ยกระดับศูนย์คัดแยกพลาสติกใช้แล้ว เพื่อพัฒนาร้านรับซื้อของเก่าและชุมชน โดยเน้นการจัดการพลาสติกใช้แล้ว รวมถึงเทคโนโลยีการแปรรูปขยะเศษอาหาร และของเหลือทิ้งภาคการเกษตร 2. สร้างมาตรฐานพลาสติกรีไซเคิล โดยการสร้างวิธีการและเครื่องมือสำหรับส่งเสริมให้เกิดการตรวจสอบและตรวจวัดคุณภาพพลาสติก เช่น การตรวจสอบความหนาแน่น วิธีตรวจวัดโดยชุมชน 3. พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนด้านการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ เน้นการจัดการองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะด้วยหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อต่อยอดและพัฒนาเป็นหลักสูตร 4. พัฒนาการใช้เครื่องมือออนไลน์ เน้นการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนและผู้ประกอบการที่มีความพร้อมอย่างเป็นรูปธรรม 5. ถอดบทเรียนความสำเร็จการจัดการขยะชุมชนของวังว่าและตาลเดี่ยว เพื่อทำเป็นคู่มือสำหรับนำไปขยายผลในชุมชนอื่นๆต่อไป
ในความรู้สึกของผมผมว่ามันดีต่อชุมชนของเรา ซึ่งทำให้ปริมาณขยะมันไม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมในชุมชนดีขึ้นทำให้ชุมชนของเราก็มีรายได้ขึ้น จากการขายของที่เหลือจากชุมชนที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้ชุมชนของเราอีกส่วนหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
จาก 5 แนวทางนี้จะนำมาสู่การบูรณาการการบริหารจัดการขยะชุมชนและพลาสติกใช้แล้วอย่างมีส่วนร่วมด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการพลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งเป็นปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญ และจะนำไปสู่การขยายผลในอนาคตต่อไป